ถือว่าไวมากเลยนะ สวัสดีนะครับผม ลุงไปไหนเนี่ย
ตัดหญ้า
ตัดหญ้า
ไปลองตัดหญ้า
ไปลองใช่ไหม เอา อันนี้ของลุงเองใช่ไหม ผมผมเกาะตรงไหนไม่ได้บ้างอะ ผมขึ้นตรงไหนไม่ได้บ้างอะ
อะไรนะ
ผมขึ้นไปด้วยตรงไหนได้อะ เปิดเปิดลูกกรงได้ไหมลุง
ตัดตรงปั๊บนู่นน่ะ
ตรงตรงปั๊มเหรอ
ใช่
อ๋อ
ตามไม่โดนเลย
ครับ เดี๋ยวตามลุงไปดูนะครับผมสำหรับรถ
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
ตัดหญ้านะครับ เลย นี่ลุงยืนขับไปเลย มาลุงเอาเลยเหรอเอางี้เหรอ นี่ครับสุดยอด ใส่เกียร์ถอย
จากอู่ช่างอ้อมนะครับผม
อยู่ช่างออฟกงไกรราช หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับ สำหรับรถตัดหญ้า
ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงครับลุง ครับขั้นตอนแรกทำยังไง ลงจากรถ
อืมลงจากรถ
อ๋อ
โอ้ไปเปิดประตูเขาไว้อ่ะ
ลืมปิดลูกกรง
เหลืองปิดลูกกง ไม่ต้องฟังเสียง
ต้องมากางอุ้มของรถเกี่ยวนะ ก็ใส่ได้เลย
ยอดมากนะครับผม
ราคาแสนหกนะครับ ต้องรับต่อครับเบอร์โทรมีอยู่
ใส่เกียร์
เก้าศูนย์
หนึ่ง
โอ้ลุงยืนเลยอ่ะ
เก้าหกสองแปด
เอ้า
อ๋อกดมาโดยล้อเลยโอ้ลุงจะตัดยัง
จังหวัดสุโขทัยนะ
เฮ้ยลุงเร่งโอ้ย โหไวมากครับทุกคน นี่นะครับหญ้าพุ่งหลังๆนะครับนี่ โอ้โหวางเครื่องได้ตั้งแต่สิบแปดแรงขึ้นไปนะครับ ไวมาก ใบพัดตรงหน้าก็จะทำหน้าที่ปัดหญ้าขึ้นไปนะครับผม นี่
จะหมด เดี๋ยวหญ้าเขาจะหมด
อ๋อเดี๋ยวหญ้าเขาหมด
ครับ
หลังแค่นี้
ลองดูแค่แค่นี้
อ๋อหลังแค่นี้
ครับ
พอแล้วเหรอ กลับบ้านแล้วเหรอ
หญ้ามันหญ้าของเขา
อ๋อหญ้าเขา
มาลองดูลองเครื่อง
อ๋อ
นั่นแหละมัน
ลองเครื่อง
ไปตัดตรงนู้นได้ไหมล่ะในในป่าข้าวอ่ะก็ห่วงป่ะ
ฮะ
ตัดในป่าข้าวได้ไหม
นี่นะครับใบพัดมันจะตีหญ้าขึ้นไปเดี๋ยวนี้นะครับพุ่งพุดขึ้นไปโน่นมันเหมือน
ลองไปหน่อย
มันเหมือนใช้แรงลมดันขึ้นไปนะครับ
ตับอีกทีเท่านั้นแหละ
อ่า
อ่า
ไปลองมันยาเขาไง
ได้ได้ครับ
อ๋อหญ้าเขา
เออ
เอาลองลองให้ผมดูอีกหน่อยแป๊บเดียวแล้วเกินเนี่ย
โตนะครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
คนดูยังงง
อีกแป๊บเดียว
มันมันหญ้าของเขาไงมาลองดูอ่ะ
ครับครับ ครับ
อ่า
อันนี้
แม่มาลองยา
อันนี้เป็นเกียร์อะไรลงที่โยกเนี่ยที่มือที่โยกที่มือเนี่ยเกียร์
เมียครับ
เกียร์รถน่ะเหรอ
ได้
อ๋ออ้าวจะเหยียบตีนผม
อะไร power นะครับผม
กลับรถหรือว่าถอยกลับไปเกี่ยวกลับรถนะครับ
ถ้าเครื่องยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับแต่นี้เครื่องร้อยสี่นะครับ นี่แป๊บเดียวเองหญ้าจะเต็มเลยนะผมนี่ หญ้าเกือบเต็มเลยนะคน มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับดอกยางก็จะเป็นดอกบ้างสำหรับดอกยางหลังนะครับ พวงมาลัย power
อ๋อเราแค่ร้อยเดียว
ขอดูข้างหน้าหน่อยเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูข้างหน้าเลย
จะเอานี่ อันนี้เอาด้วยนะเดี๋ยวเขามันยากเขา
อ๋อ พวงมาลัยหนักไหมลุง ไม่หนัก
นะครับ
อะไรลุง
อะไรออกครับได้
อ๋อสายพานร่วง
เครื่องก่อน
ดับเครื่องก่อน
อ๋ออ่าดับเครื่องก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกัน อันตราย
อันตราย
ใช่ไหมลุง คันนี้ลุงซื้อมานานยัง
เป็นปีแล้วเนี่ย
เป็นปีคุ้มไหมลุงถาม
ผมครับ
คุ้ม ไม่ต้องเหนื่อยนะลุงนะ
โอ้ยไม่มีนี่เลี้ยงวัวไม่ได้แล้ววัว
ถือว่าตาดีนะครับ
ลุงเลี้ยงงัวเยอะไหม
วัวแม่
งัวแม่
อืม
กี่สิบตัวครับ
ยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบกว่าตัว ตัวละแสนกว่า เสพามันหลุดนะครับเมื่อกี้
หลุด
นี่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขอยกวาว ไปต่อ ลุงใจเย็น ลงมาเลย นี่นะครับหญ้าสูงก็เกี่ยวได้นะครับหญ้าฝนเนี่ยสบายเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวดูกอนี้นะครับ ถือว่าไวมากเลยนะครับ ผักบงผักบุ้งเอี่ยม แน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการทำฟาร์มงัว หรือว่า ต้องการเกี่ยวหญ้าไป ไปเลี้ยงนะครับตัวนี้เหมาะมาก อีกร้อยหนึ่ง อ่าลุงบอกหญ้าเขานะครับ นี่ก็บอกไฮดรอลิกนะครับทำหน้าที่ยกขึ้นยกลงนะครับผม อ่า อ๋อ โอเคลุง ขอบคุณครับ เบรกนี่ไม่เป็นเบรกของอะไรลุงเบรกรถเหมือนรถยนต์ไหม
ของรถยนต์
เบรกเหมือนรถยนต์เลยเหรอ อ๋อ
ยัง
รู้ราคานะครับ
นี่นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่งนะครับสี่ เก้า หก สองนะครับช่างออฟ สุโขทัยกงไกรราชนะครับ
ระวังระวัง
สุดยอดมากสำหรับคันนี้นะครับผม อ่าลุง
เร็วกันเยอะเลย
เร็วไหมไหวไหม
อ่าแป๊บเดียว
ไหว
ลุง
ไหวไหม
ลุงเดี๋ยว
หญ้าแค่นี้ตัดแป๊บเดียวนะเสร็จแล้วเนี่ย
ลุง
เออ
วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเกี่ยวได้กี่ไร่ครับแบบนี้
มันไม่เป็นที่ไรหรอก
หรือว่าตัดแค่พอ
น่าจะดับตั้งนานแล้ว
ตัดแค่พอ
อ๋อตัดแค่พอ
เอาแค่พอที่ว่าจะไปกินหนึ่งวัน
ไวไหมลุงแบบนี้ไวไหม
อ่าวัวกินหญ้าสดๆนะครับ
โอ้ยไหว
ไวนะผมว่าแป๊บเดียวจะเต็มแล้วเนี่ย
ตัดเดียว
ก็ เห็นทางออฟเขาบอกว่าวางเครื่องตั้งแต่สิบเอ็ดแรงขึ้นไป ถ้ายิงใหญ่น่าจะยิงจะดีมั้งลุงเนาะ
ครับ
น่าจะไป
ลุงต้องใส่ท่อท่อแต่งนะครับเนี่ย แล้วก็ <laughs> แล้วก็เป่าใส่หลัง <laughs> เป่าใส่หลัง
ลุงใส่ลุงใส่ท่อเดิมก็ได้แต่ว่าหันปากมันมาทางลุงเดี๋ยว
<laughs> แล้วหันปากแล้วก็เร่งเป่าตูด
หนักยิ่งกว่าผมอีก
ลองไปลอยมาลอย เดี๋ยว
นี่ช่างออฟนะครับ
เขาจะว่าว่า
อ่า
นี่
เอาแต่ลองไม่ใช่ของเรา
ช่างออฟ คนที่ทำนะครับ
ต่อนะ
แล้วสามล้อจะได้ดูไหมเนี่ย
ช่างตอนนี้ช่างตอนนี้คิวเต็มไหม
คิวก็
หรือมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
ถ้าเกิดใครโทรมาจองก่อนได้ก่อน
ครับผม
อ๋อตามนี้นะครับ หรือใครจะไปดูงาน อยู่ที่ไหนนะพี่
คงเวลานะครับ
กงไกรลาดบางกระทุ่ม
หนองกระทุ่ม
หนองกระทุ่มสุโขทัยนะครับ บางกระทุ่มนครพิโลกโอ้พี่เอสับสน <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ๋อแล้วแมวกำลังจะมานะ ลองจับล้อ
สั่งปีนี้คือได้